คุณอนุชาคุณออนศินีคะก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดพิเศษค่ะนายกรัฐมนตรีได้กล่าวสั้นๆว่าการสวรรคตของสมเด็จพระพันปีหลวงถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของประเทศไทยค่ะวันนี้จึงต้องมีการเตรียมความพร้อมจัดพระราชพิธีอย่างสมพระเกียรติ หลังสำนักพระราชวังออกประกาศสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยเมื่อเวลา แปดนาฬิกาเจ้าหน้าที่ของทำเนียบรัฐบาลได้เชิญธงชาติขึ้นสู่เสาก่อนจะลดธงเครื่องเสาค่ะเพื่อเป็นการถวายความอาลัยขณะที่นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยยกกำหนดการเยือนประเทศมาเลเซียในวันนี้และเรียกประชุมคณะรัฐมนตรีนัดพิเศษที่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อวางกรอบการจัดพระราชพิธีและแต่งตั้งคณะกรรมการชุดต่างๆท่ามกลางบรรยากาศที่รัฐมนตรีเข้ามาร่วมประชุมด้วยการแต่งกายชุดสีดำพร้อมสวมปลอกแขนเพื่อเป็นการแสดงถวายอาลัย โดยนายกรัฐมนตรีกล่าวก่อนเริ่มประชุมว่าวันนี้คณะรัฐมนตรีจะประชุมเพื่อเตรียมงานพระราชพิธีอย่างสมพระเกียรติซึ่งจะเตรียมการทุกอย่างให้เรียบร้อยเพราะถือว่าเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของประเทศไทย
คณะรัฐมนตรีก่อนเนาะ เตรียมการทุกอย่างให้เรียบร้อย
เมื่อทราบทราบเรื่องแล้วความรู้สึกภายในใจของท่านนายกมีเป็นยังไงครับ
ก็ เป็นเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของของประเทศ
และก่อนการประชุมค่ะนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงพระราชกรณียกิจนานับประการและเชิญรัฐมนตรีแสดงความอาลัยน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้พร้อมให้คำมั่นตั้งใจทำงานถวายด้วยความมุ่งมั่นซื่อสัตย์และเสียสละเพื่อสืบสานพระราชปณิธานเพื่อเป็นเพื่อประเทศชาติจากนั้นนำครม.ยืนสงบนิ่งเพื่อถวายความอาลัย หลังการประชุมนานกว่าหนึ่งชั่วโมงค่ะนายกรัฐมนตรีได้เดินออกมาแถลงถึงการจัดพระราชพิธีให้สมพระเกียรติสูงสุดให้สถานที่ราชการรัฐวิสาหกิจหน่วยงานของรัฐและสถานศึกษาทุกแห่งลดธงครึ่งเสาเป็นเวลาสามสิบวันและขอให้ข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจและเจ้าหน้าที่ของรัฐไว้ทุกข์โดยกำหนดการหนึ่งปีตั้งแต่วันที่สิบห้าตุลาคมเป็นต้นไปสำหรับประชาชนทั่วไปทั้งการแต่งกายและการจัดงานรื่นเริงแสดงคอนเสิร์ตนายกรัฐมนตรีขอความร่วมมือตามความเหมาะสมค่ะ
ของพี่น้องประชาชนทั่วไปก็ขอให้ ท่านได้พิจารณาดำเนินการตามความเหมาะสมนะครับแต่ในเบื้องต้นผมก็ จะขอความกรุณาว่าในฐานะที่เราเป็นประสบนิกร ของพระองค์ท่านเนี่ยก็ในส่วนที่เป็นพี่น้องประชาชนก็ ขอให้ช่วยกันร่วมมือแต่งถ้าแต่งสีดำนะครับไม่ได้ก็ขอให้เป็นโทนสี ที่ไม่ฉูดฉาดแล้วก็ถ้าแต่งได้ก็ขอให้ ทำถวายท่าน นะครับเอ่อเป็นระยะเวลาสักเก้าสิบวันนะครับอันนี้ก็คือการการขอของ ของนายกต่อพี่น้องประชาชน
ส่วนการเดินทางไปประเทศมาเลเซียเพื่อเข้าร่วมประชุมสุดยอดอาเซียนและลงนามประกาศความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาที่มีนายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐร่วมสังเกตการณ์นายกรัฐมนตรีระบุว่าจะเดินทางไปมาเลเซียเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะเพื่อที่จะเข้าร่วมโดยประสานขอเลื่อนเวลาการลงนามความสัมพันธ์ไทยกัมพูชามาเป็นตอนเช้าถ้าไม่ได้ก็จะมอบหมายให้นายสีหศักดิ์ควงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเป็นผู้ลงนามแทนค่ะส่วนการเดินทางเยือนเกาหลีใต้นะคะเพื่อเข้าร่วมประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกสมัยที่ สามสิบสอง นายกรัฐมนตรีสรุปแล้วว่ามอบหมายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเป็นผู้เดินทางเข้าร่วมประชุมแทนค่ะ โดยนอกจากตัวนายกรัฐมนตรีนะคะที่ได้โพสต์นะคะว่าน้อมส่งเสด็จสู่สวรรคาลัยทางด้านของทำเนียบรัฐบาลไทยคู่ฟ้ารวมไปถึงเพจพรรคการเมืองต่างๆก็ได้โพสต์ในลักษณะนี้เช่นกันค่ะพร้อมกับเปลี่ยนภาพโปรไฟล์เป็นสีขาวดำเพื่อแสดงความอาลัยค่ะ